สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุธิดา มานักฆ้อง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันนี้มีความภาคภูมิใจ ที่จะนำเสนอแรงบันดาลใจ ในการริเริ่มพัฒนาการบริหารระบบประกันคุณภาพภายในของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอุทัยธานี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ปัจจุบัน การบริหารงานโดย นางจันทนา พลทรัพย์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ให้บริการทางการศึกษา ด้วยกระบวนการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ และเตรียมความพร้อม ตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการ การบริการส่งต่อ และการช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ตามความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้เป็นไปตามกฎกระทรวง มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ให้บริการ สาม รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง ให้บริการแบบไปกลับ ภายในศูนย์การศึกษาพิเศษ รูปแบบที่สอง ให้บริการที่หน่วยบริการ หก อำเภอ รูปแบบที่สาม ให้บริการที่บ้าน แปด อำเภอ มีผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คน จากสภาพการดำเนินงานที่ผ่านมา พบประเด็นที่เป็นจุดอ่อนด้านการบริหารจัดการ คือ การบริหารงาน ห้า กลุ่มงาน ยังขาดการนิเทศ กำกับติดตามงาน ที่ไม่เป็นไปตามกำหนดและต่อเนื่อง ทำให้การปฏิบัติงานไม่มีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากร รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่สามารถเปรียบเทียบมาตรฐานการศึกษา วิเคราะห์มาตรฐาน และตัวบ่งชี้ เพื่อกำหนดค่ามาตรฐานการศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้ สรุปรวมพบว่าครูและบุคลากร รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ยังขาดความเข้าใจ การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในการศึกษาทั้งระบบ การติดตามการตรวจสอบการประกันคุณภาพภายในของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี จุดที่ควรพัฒนาคือ ควรจัดเก็บข้อมูลการปฏิบัติงานให้เป็นระบบสารสนเทศ สืบค้นได้ ตรวจสอบพร้อมใช้งาน ควรจัดให้มีการรายงานผลการดำเนินงานเป็นระยะระยะ ข้อเสนอแนะ ควรนิเทศ กำกับติดตามการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ประกันคุณภาพ ให้เป็นวัฒนธรรมองค์กร พัฒนาระบบการเก็บข้อมูลสารสนเทศให้เป็นระบบและทันสมัยมากขึ้น การริเริ่มพัฒนา ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนางานระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการทบทวนระบบประกันคุณภาพการศึกษาในทุกๆปี และดำเนินการนำข้อมูลผลการประเมินคุณภาพภายในไปปรับปรุงพัฒนาในปีถัดไป ด้วยการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สาม คิว โมเดล มาเป็นกระบวนการในการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพและการควบคุมคุณภาพ การติดตามตรวจสอบคุณภาพ การประเมินคุณภาพ ซึ่งยึดหลักกระบวนการบริหารงานคุณภาพหรือวงจร พี ดี ซี เอ เข้ามาดำเนินงานในขั้นตอนของระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สาม คิว โมเดล คิว ที่หนึ่ง Quality Control คือการพัฒนาคุณภาพและการควบคุมคุณภาพ โดยกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การจัดการทำแผนคุณภาพการศึกษา การจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา คิว ที่สอง Quality Audit คือการตรวจสอบคุณภาพโดย การจัดทำให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา คิว ที่สาม Quality Assessment คือการประเมินคุณภาพโดย การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การจัดทำรายงานประจำปี ที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานตามกฎกระทรวงว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และนำแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาดำเนินการเพิ่มเติม รวมเป็น เจ็ด รายการ คือ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์และกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพิจารณาเห็นชอบ และประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอก ได้รับทราบผ่านทางเว็บไซต์เพจ เฟซบุ๊ก สอง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ด้วยการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งปัจจัยภายนอกและภายใน เพื่อมุ่งพันเพื่อมุ่งคุณภาพของสถานศึกษา สาม จัดทำแผนปฏิบัติการปฏิบัติประจำปี สู่การปฏิบัติตามกรอบ ระยะเวลา และกิจกรรม โดยโครงการที่กำหนดไว้ โดยมีผู้บริหาร ครู และผู้เกี่ยวข้องในโครงการนั้นๆ ร่วมกันดำเนินการ สี่ จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคล ระดับกลุ่มงาน และระดับสถานศึกษา ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และจัดทำรายงานผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา เสนอรายงานต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมทั้งนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา ห้า จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ปีละหนึ่งครั้ง มีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่หน่วยงานต้นสังกัดขึ้นทะเบียนไว้หนึ่งคน เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา หก จัดทำรายงานประจำปีสะท้อนคุณภาพผู้เรียนและผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษา นำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ และรายงานต่อหน่วยต้นสังกัด ผ่านระบบ อี ซา พร้อมทั้งเผยแพร่รายงานต่อสาธารณชน เจ็ด พัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยจัดอบรมให้ความรู้ครูและบุคลากรเกี่ยวกับระบบประกันคุณภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด นำข้อมูลสารสนเทศจากการดำเนินงานไปใช้ประโยชน์ต่อการบริหารจัดการและการเรียนการสอน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาต่างๆ ด้วยการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สาม คิว โมเดล มาเป็นกระบวนการในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการควบคุมคุณภาพ และการติดตามตรวจสอบคุณภาพ การประเมินคุณภาพ ซึ่งยึดหลักกระบวนการการบริหารอย่างคุณภาพ หรือวงจร พี ดี ซี เอ แสดงให้เห็นถึงผลการริเริ่มการพัฒนาระบบการทำงานของสถานศึกษา ส่งผลสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชมเชย รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเด่น การริเริ่มพัฒนาด้านคุณภาพของผู้เรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการประเมินคุณภาพภายในคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า หมายถึงผู้เรียนมีพัฒนาการตามศักยภาพของผู้เรียน แต่ละบุคคลที่แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ ทักษะตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล มีความพร้อมสามารถเข้าสู่บริการช่วงเชื่อมต่อ ได้รับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่บริการส่งต่อ ได้รับเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลือทางอื่นใดทางการศึกษา และสามารถป้องกันตนเองจากอุบัติภัย ภัยพิบัติ และการถูกคุกคามจากผู้คนรอบข้าง ได้ตามศักยภาพแต่ละบุคคล ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามคุณลักษณะพึงประสงค์ของหลักสูตรของสถานศึกษา ที่มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา แสดงออกถึงความภูมิ ความภาคภูมิใจ ในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีส่วนในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณี รวมทั้งภูมิปัญญาไทย ศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล และมีสุขภาวะทางกายและจิตสังคมที่ดี สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เริ่มพัฒนา คุณภาพหลักสูตรและการเรียนการสอนของนักศึกษา โดยใช้สื่อเทคโนโลยีพัฒนาคุณภาพหลักสูตรและการเรียนรู้ ซึ่งได้เริ่มตั้งแต่การจัดหา ให้เพียงพอ ต่อการใช้งาน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ครูได้มีนวัตกรรมใหม่ๆ มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและแก้ไขปัญหาระหว่างการพัฒนาผู้เรียน ได้พัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพและส่งผลให้ได้รับรางวัลของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลการประกวดรางวัลส่งคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคเหนือ และระดับชาติ และมีการจัดอบรมวินัยเชิงบวก ให้แก่ครูและบุคลากร เพื่อส่งเสริมศักยภาพในการทำงานร่วมกันของครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการพัฒนาการอบรมเชิงบวก ให้แก่ครูและบุคลากร ทำให้ครูได้รู้จักการทำงานเป็นทีม มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ส่งผลให้เกิดความรักความสามัคคีในองค์กร มีระเบียบวินัย ส่งผลได้รับรางวัลจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ มีผลการประเมินองค์กรระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชนองค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ และรางวัลประเภทชุมชนและองค์กร Thailand Model Award สองพันยี่สิบสี่ จากศูนย์คุณธรรม ต้นแบบคุณธรรมด้านพอเพียง สถานศึกษายังมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการหลากหลาย โดยจัดคู่มือเกณฑ์ และแบบเก็บข้อมูล ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อเก็บข้อมูลนำมาเขียนรายงานผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา พร้อมนำไปเป็นข้อมูลสำหรับการวางแผนพัฒนาในปีต่อไป นอกจากนี้ สถานศึกษายังมีการจัดทำเว็บไซต์เพื่อเก็บข้อมูลสารสนเทศย้อนหลังอย่างน้อย สาม ปี เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาและเตรียมความพร้อมจากการรับรองการประเมินคุณภาพภายนอก ส่งผลให้ระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาเข้มแข็ง ครูและบุคลากร ทางการศึกษา ตระหนักในคุณค่าและเห็นคุณค่าระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สร้างเครือข่ายร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสะท้อนให้เกิดวัฒนธรรมคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับเชิญเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการประเมินคุณภาพ
ศูนย์การศึก
พิเศษประจำจังหวัดอ่างทอง และยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาให้กับโรงเรียนศึกษาพิเศษอุทัยธานี และหวังว่าศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานีจะมีคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป ข้าพเจ้าขอขอบคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ